อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ข่าวใส่ขวด เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ทำอาชีพอะไรถึงจะปัง ดูที่ 4 ตัวหลังบัตรประชาชน ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ประสบปัญหาอาชีพการงานมีอันต้องสะดุดหยุดลง กิจการค้าขายบางประเภทต้องหยุดทำการไปตามสภาพสถานการณ์โรคระบาด ต้องหาอาชีพเสริม หางานพิเศษทำ บางคนคิดเปลี่ยนแนวทางประกอบอาชีพ แต่ยังตั้งหลักไม่ได้ ยังนึกไม่ออกว่าจะทำมาหากินอะไรดี วันนี้มีตัวช่วยคิดมาแนะนำค่ะ หยิบบัตรประชาชนของคุณขึ้นมาดูเลยว่าเลข 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณคือเลขอะไร แล้วก็ให้นำเลข 4 ตัวนั้นมาบวกกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็ให้นำเลขนั้นบวกกันอีกจนกว่าจะเหลือเลขตัวเดียว ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเลขบัตรประจำตัวของคุณคือ 000005678 ก็ให้นำเลข 5 6 7 แล้วก็ 8 มาบวกกัน ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 26 นะคะ จากนั้นก็ให้นำผลลัพธ์คือ 26 มาบวกกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเอา 2 มาบวกกับ 6 ก็จะได้เป็น 8 นะคะ ตัวอย่างนี้เลขที่ได้ก็คือ 8 เราก็ไปอ่านอาชีพที่เหมาะกับเลข 8 ได้เลยค่ะ คราวนี้เราก็มาดูกันนะคะ แต่ละตัวเลขทำอาชีพอะไรถึงจะปัง เริ่มจากเลข 1 ก่อนนะคะ ถ้าบวก 4 ตัวท้ายแล้วได้เลข 1 นะคะ คุณจะเหมาะกับการรับราชการ รัฐวิสาหกิจ อาชีพที่มียศมีตำแหน่งชัดเจน งานการเมือง การปกครอง ผู้บริหาร ผู้นำ องค์กรใหญ่ๆ บริษัทห้างร้านที่มีชื่อเสียง อยู่ในหน่วยงานที่มีระเบียบแบบแผนกำหนดไว้ชัดเจน หากทำอาชีพอิสระจะเหมาะมากกับกิจการเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ค้าขายกระจก เปิดร้านแว่นตา รับทำป้าย ทำถ้วยรางวัล ขายนาฬิกา หากเป็นเกษตรกร ให้เลือกปลูกพืชดอก พืชผลที่มีสีแดง เช่น พริก เงาะ ลิ้นจี่ กุหลาบ ดอกเข็ม ดาหลา หรือแคคตัสก็ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่บวกกันแล้วได้เป็นเลข 2 นะคะ จะเหมาะกับงานสายบริการแทบทุกประเภท โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินทั้งคาวทั้งหวาน ทั้งอาหารกินเล่นกินจริง ทั้งของสดของปรุงสำเร็จทำได้หมดค่ะ ขายอาหารสดอาหารทะเล ขายน้ำแข็งเครื่องดื่ม ขายน้ำดื่ม อาชีพเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ นวดแผนโบราณ งานบริบาลผู้สูงอายุ ดูแลเด็กเล็ก ทำงานในสถานพยาบาล พนักงานต้อนรับ งานประดิษฐ์ เย็บปักถักร้อย ขายของสวยงาม ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าหน้าผม อาชีพเกี่ยวกับงานแม่บ้าน เปิดร้านซักรีด รับทำความสะอาด สำหรับผู้ที่บวกกันได้เลข 3 นะคะ เหมาะกับงานสายช่างต่างๆ รับทำ รับซ่อม รับสร้าง อาชีพที่มีอุปกรณ์เฉพาะอาชีพ เช่น ช่างไม้ ช่างยนต์ ช่างก่อสร้าง ช่างจักรกล ช่างตัดผม ช่างทำเล็บ หากค้าขายก็เหมาะกับสินค้าประเภทของมีคม ให้ขายมีด ขายกรรไกร รับลับมีด รับกรรไกร ขายอาวุธทุกชนิด ขายอะไหล่รถ ขายวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรกล อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางก็เหมาะ เป็นพนักงานขับรถรับส่งของ Messenger Rider เป็นนักกีฬาเล่นกีฬาเป็นอาชีพก็เหมาะ เป็นนักมวยก็ได้ เป็นทหารตำรวจ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย เป็นบอดี้การ์ด สำหรับเลข 4 เหมาะกับงานการตลาด งานค้าขาย งานสื่อสารประชาสัมพันธ์ อาชีพที่ต้องใช้การพูดเป็นหลัก นักขายทุกชนิด งานนายหน้า ขายตรง ขายออนไลน์ ขายประกัน จัดรายการวิทยุโทรทัศน์ เป็นบล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ เป็นโค้ช เป็นติวเตอร์ เป็นครูอาจารย์ ทนายความ งานการทูต นักพูด นักเขียน งานพิธีกร ทำทัวร์ เป็นไกด์ รับจัดอีเวนต์ เปิดร้านถ่ายเอกสาร รับพิมพ์งาน รับแปลเอกสาร ร้านถ่ายรูป ร้านทำป้าย ร้านขายหนังสือ เป็นบรรณาธิการ เปิดร้านที่เป็น Co-working Space ก็เหมาะนะคะ มาถึงเลข 5 ค่ะ เหมาะกับงานสายวิชาการ งานที่อิงตำรา มีแบบแผน มีหลักการชัดเจน เป็นครู อาจารย์ ทนายความ ผู้พิพากษา อัยการ ที่ปรึกษา เป็นแพทย์ พยาบาล นักบัญชี งานด้านการศาสนา นักบวช เปิดร้านสังฆภัณฑ์ กิจการที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและความเชื่อ เป็นหมอดู เป็นหมอแผนโบราณ ขายสมุนไพร ปลูกพืชผักที่นำมาทำเป็นยาได้ เปิดโรงเรียน ทำกิจการรับสอนพิเศษ ขายแบบเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียน นักศึกษา ขายตำรา ขายหนังสือต่างๆ เลข 6 เหมาะกับงานสายการเงินและศิลปะ นักการธนาคาร ปล่อยสินเชื่อ ที่ปรึกษาทางการเงิน นักวางแผนการลงทุน งานสายศิลปะ ศิลปิน นักแสดง นักร้อง นักวาดภาพ ตากล้อง ช่างภาพ นายแบบนางแบบ ช่างแต่งหน้า ดีไซเนอร์ มัณฑนากร สถาปนิก ค้าขายเครื่องประดับอัญมณี ขายของสวยงาม ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ขายของหรูหรา ขายเครื่องสำอาง เปิดกิจการโรงแรม รีสอร์ทที่เน้นความสะดวกสบาย สวยงาม เปิดสปา ขายน้ำหอม เครื่องหอม เครื่องแก้วเจียระไน เลข 7 เหมาะกับงานสายเกษตรกรรม และอสังหาริมทรัพย์ อาชีพปลูกพืชผลต่างๆ ค้าข้าว ทำนา ทำสวน ทำไร่ ค้าขายผลผลิตเกษตรกรรม ทำงานด้านธรณีวิทยา งานค้าที่ดิน ทำเหมือง กิจการก่อสร้าง ทำโรงงานอุตสาหกรรมหนัก เครื่องจักรใหญ่ๆ ค้าเหล็ก อาชีพรับทำเหล็กดัด ขายมุ้งลวด ค้าไม้ ค้าของเก่า ของรีไซเคิล เปิดปั๊มน้ำมัน ค้าขายเกลือ ทำนาเกลือ อาชีพที่ต้องใช้แรงงาน กรรมกรแบกหาม ก่อสร้าง อาชีพที่ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียม ประเพณีโบราณ เป็นทหาร ตำรวจก็เหมาะ เลข 8 เหมาะกับอาชีพสายมูสายเมา เปิดร้านอาหาร ร้านเหล้า ผับ บาร์ งานบันเทิง งานกลางคืน ดารา แอร์โฮสเตส ขายเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคล สินค้าที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆ เป็นหมอดู หมอผี ขายลอตเตอรี่ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการพนัน เล่นหุ้น ทำกิจการที่มีความเสี่ยงสูง งานรับทำโมเดล ทำหุ่น หากรับราชการจะเหมาะกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี สรรพสามิต สรรพากร งานสืบสวนสอบสวน บางคนเหมาะกับการเป็นล็อบบี้ยิสต์ งานที่ปรึกษา เป็นเอเย่นต์ตัวแทนขายสินค้ากิจการใหญ่ๆ เลข 9 เหมาะกับอาชีพสายสร้างสรรค์ งานประดิษฐ์คิดค้น เทคโนโลยีใหม่ๆ ขายเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ล้ำๆ งานวิจัย งานทดลองทางวิทยาศาสตร์ สินค้าที่มีความเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ งานแฟชั่นแปลกๆ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซ้ำใคร ในขณะที่คนเลข 9 จะมีความสนใจเรื่องลึกลับ เรื่องศาสนา และจิตวิญญาณอีกด้วย เป็นนักคิด นักบวช จิตแพทย์ เป็นหมอดู เป็นร่างทรง เป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งโดยเฉพาะ บางคนเหมาะกับการค้าขายพระเครื่อง สังฆภัณฑ์ อาชีพค้าขายของเก่าของโบราณ ขายเครื่องประดับโบราณ ครบ 9 เลขแล้วนะคะ ลองบวกเลขของตัวเองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบวกกันแล้วตรงไหม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ